สวัสดีค่ะ พวกเรา Coronavirus group สอง จะมานำเสนอวิจัยเรื่อง การสร้างโคโรนาไวรัสในมนุษย์แบบเทียม และการตรวจหาแอนติบอดีที่มีอยู่ก่อนในประชากรมนุษย์ค่ะ ไวรัสโคโรนาที่ติดต่อสู่คนมีทั้งหมด เจ็ด ชนิดนะคะ ได้แก่ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สอง ชนิด ที่ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจเฉียบพลัน ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ตะวันออกกลาง และไวรัสโคโรนาในมนุษย์ ได้แก่ เอช ซี โอ วี สองร้อยยี่สิบเก้า อี เอช ซี โอ วี เอ็น แอล หกสิบสาม เอช ซี โอ วี เอช เค ยู หนึ่ง และ เอช ซี โอ วี โอ ซี สี่สิบสาม โดยที่ เอช ซี โอ วี สองร้อยยี่สิบเก้า อี และ เอช ซี โอ วี เอ็น แอล หกสิบสาม อยู่ในสกุลอัลฟา ส่วนอีก ห้า ชนิดอยู่ในสกุลเบต้า โดยเชื้อ เอช ซี โอ วี แพร่กระจายผ่านละอองทางเดินหายใจ ละอองในอากาศ และการสัมผัสโดยตรงกับพื้นผิวที่ปนเปื้อนไวรัส หลังจากการระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า เราใช้การทดสอบการทำให้เป็นกลางโดยใช้ไวรัสเทียม หรือการทดสอบการดูดซับภูมิคุ้มกันที่เชื่อมโยงกับเอนไซม์เพื่อตรวจหาระดับแอนติบอดีต่อ เอช ซี โอ วี ในตัวอย่างเซรั่มที่เก็บรวบรวมในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ และ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ Objective นะคะ หนึ่ง เพื่อทำความเข้าใจ Positive Rate ของโคโรนาไวรัส สอง เพื่อสนับสนุนวิจัยและการพัฒนาวัคซีนที่เกี่ยวข้องกับโคโรนาไวรัสค่ะ
Material and Method นะคะ หนึ่ง Cell line ค่ะ เซลล์ที่ใช้ในการทดสอบนะคะ มีดังนี้ค่ะ เซลล์ไตของตัวอ่อนมนุษย์นะคะ ที่มี เอส วี สี่สิบ Large T antigen นะคะ หรือ สองร้อยเก้าสิบสาม T ค่ะ เซลล์ สองร้อยเก้าสิบสาม T จะจะมีการแสดงออกของตัวรับ Angiotensin Converting Enzyme ทู นะคะ และยีนฟูลินอย่างคงที่ เซลล์มะเร็งตับของมนุษย์ เซลล์ไตของลิงแอฟริกันเขียว เซลล์ไตของตัวอ่อนมนุษย์ที่มีการแสดงออกของเบต้ากาแลคโตไซด์นะคะ อัลฟาสองหก ไซทรานสเฟอเรสนะคะ เซลล์มะเร็งปอดของมนุษย์ค่ะ เซลล์ไตของลูกแฮมสเตอร์ เซลล์รังไข่ของแฮมสเตอร์จีนนะคะ เซลล์ไตของตัวอ่อนมนุษย์ชนิดที่เติบโตเร็วและมี เอส วี สี่สิบ Large T antigen ค่ะ เซลล์มะเร็งปากมดลูกของมนุษย์ค่ะ เซลล์มะเร็งตับของมนุษย์ เซลล์ไทมัสของสุนัข เซลล์ไตของลิงรีซัส เซลล์ไตของวัวค่ะ เซลล์ไตของสุนัข เซลล์ไฟโบรบลาสต์ของปอดมนุษย์ค่ะ เซลล์แบบ เซลล์ไฟโบรบลาสต์ของตัวอ่อนหนูค่ะ สอง พลาสมิดนะคะ พลาสมิดของไวรัสโคโรนาในมนุษย์นะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด สายพันธุ์ค่ะ คือ SARS-ซี โอ วี หนึ่ง ค่ะ SARS-ซี โอ วี สอง เอ็ม อี อาร์ เอส ซี โอ วี ค่ะ เอช ซี โอ วี เอ็น แอล หกสิบสาม ค่ะ เอช ซี โอ วี สองร้อยยี่สิบเก้า อี ค่ะ เอช ซี โอ วี เอช เค ยู หนึ่ง ค่ะ และ เอช ซี โอ วี โอ ซี สี่สิบสาม ค่ะ สาม ซีรั่มนะคะ ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นะคะ สถาบันแห่งชาติเพื่อการควบคุมอาหารและยา ได้เก็บตัวอย่างซีรั่มมาจำนวน หนึ่งร้อย ตัวอย่างนะคะ จากเขตปกครองกวางซีจวง และเก็บรักษาไว้ที่อุณหภูมิต่ำกว่า ลบยี่สิบ องศาค่ะ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มีการเก็บตัวอย่างซีรั่มเพิ่มค่ะ อีก หนึ่งร้อย ตัวอย่างนะคะ จากมณฑลซานตงค่ะ และตัวอย่างซีรั่มทั้งหมดนะคะ จะได้รับ การรวบรวมโดยได้ความยินยอมจากแพทย์เพื่อใช้ในการตรวจหาเครื่องหมายของเชื้อโรคค่ะ สี่ Enzyme Linked Immunosorbent Assay ค่ะ หรือ ELISA นะคะ ชุดทดสอบ ELISA จะทำโดยเมืองปักกิ่งของประเทศจีนค่ะ ซื้อโปรตีน S ของ เอช เค ยู หนึ่ง และ โอ ซี สี่สิบสาม จากบริษัทอื่นค่ะ คือ Sino Biological นะคะ เจือจางโปรตีน S ของ เอช เค ยู หนึ่ง และ โอ ซี สี่สิบสาม นะคะ เป็น สองร้อยห้าสิบ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ในบัฟเฟอร์ที่มีเจือจาง สี่พัน เท่า เป็นแอนติเจนค่ะ แต่ละหลุมได้รับสารละลายเจือจาง หนึ่งร้อย ไมโครลิตรนะคะ ตามด้วยการบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา เป็นเวลา สอง ชั่วโมงค่ะ และบ่มข้ามคืน ที่อุณหภูมิ สี่ องศา หลังจากผ่านไปประมาณ หนึ่ง คืนนะคะ ให้ทิ้งสารละลายในบล็อกออกค่ะ และใช้สารละลายปิดผนึกเป็นเวลาอีก สอง ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นทิ้งสารละลายปิดผนึกและปล่อยให้แห้งนะคะ ค่า cut off ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ได้รับการกำหนดโดยบริษัทไปจิงวันไทย Biological Pharmacy Enterprise นะคะ โดยผ่านการวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ
การเตรียมไวรัสโคโรนาไวรัสในมนุษย์ชนิดเทียม เลี้ยงเซลล์ที สองร้อยเก้าสิบสาม ตัวในฟลาสที เจ็ดสิบห้า ความหนาแน่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งอาหารเลี้ยงเชื้อ เติม ดี เอ็ม อี เอ็ม สิบห้า มิลลิลิตร บ่มที่อุณหภูมิห้อง เติมตัวอย่างเซลล์ทีจำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม ตัว บ่มในสภาวะคาร์บอนไดออกไซด์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา เมื่อผ่านไป สี่ถึงหก ชั่วโมง ให้ทิ้งอาหารเลี้ยงเชื้อ ต่อมาล้างเซลล์ด้วย พี บี เอส สิบ สิบ มิลลิลิตร สาม ครั้ง ต่อมาเติม ดี เอ็ม อี เอ็ม สด สิบห้า มิลลิลิตร เพื่อเลี้ยงเชื้อต่อ ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก็บส่วนใสของของเหลวที่อยู่เหนือตะกอนที่อุณหภูมิ สี่ องศา เติม ดี เอ็ม อี เอ็ม สิบห้า มิลลิลิตร เก็บส่วนใสของของเหลวที่อยู่เหนือตะกอน ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำส่วนใสมาผสมกัน ปั่นเหวี่ยงที่ความเร็ว หนึ่งพัน รอบต่อนาที เป็นเวลา สิบ นาที กรองผ่านตัวกรองขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมโครเมตร เก็บที่อุณหภูมิ ลบแปดสิบ องศา การทดสอบการดึงดูดเซลล์ เซลล์ สิบเจ็ด ชนิดถูกย่อยโดยทริปซิน เติมเซลล์ สามหมื่น เซลล์ต่อ หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ใน เก้าสิบหก well plate ทุกหลุม บ่มในตู้เพาะเลี้ยงที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา ในสภาวะคาร์บอนไดออกไซด์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมลูซิเฟอเรส ซับสเตรต หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ใน เก้าสิบหก well plate บ่มที่อุณหภูมิห้อง สอง นาที ถ่ายโอนไปยังไวท์บอร์ดสำหรับตรวจจับ วัดด้วยเครื่องลูมิโน ลูมิโนมิเตอร์ ทำการทดสอบการดึงเซลล์ทั้งหมดซ้ำสามครั้ง การวิเคราะห์การทำให้เป็นกลางโดยใช้ไวรัสเทียม พี บี เอ็น เอ จำลองไวรัส เติมน้ำฆ่าเชื้อแรงดันสูง สองร้อยห้าสิบ ไมโครลิตร ลง สามสิบหก หลุมใน เก้าสิบหก well plate เซรั่มเจือจาง สามสิบ เท่า โดยใช้ ดี เอ็ม อี เอ็ม เติมเซรั่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครลิตร ลง บี สี่ ถึง บี สิบเอ็ด เติม ดี เอ็ม อี เอ็ม หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ลงในหลุมที่เหลือ เจือจาง สามสิบ เท่า โดยดูด สามสิบ ไมโครลิตร ลงในหลุม บี สี่ ถึง บี สิบเอ็ด ไป ซี สี่ ถึง ซี สิบเอ็ด เติมไวรัสแขวนลอยเทียม ห้าสิบ ไมโครลิตร ลงในแต่ละหลุมในคอลัมน์ สามถึงสิบเอ็ด โดย บี สาม ถึง เอฟ สาม เป็นตัวควบคุมไวรัส ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง เติมเซลล์ ที เอ เอฟ สองร้อยเก้าสิบสาม เซลล์ หนึ่งร้อย ไมโครลิตร ในแต่ละหลุม บ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา ในตู้คาร์บอนไดออกไซด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทิ้ง ทิ้งของเหลว เติมฟลูออเรสเซนต์ หนึ่งร้อย ไมโครลิตร วางไว้ที่มืด อุณหภูมิห้อง สอง นาที อ่านแสงสัมพัทธ์และคำนวณอัตราการยับยั้งโดยเครื่องอ่านไมโครเพลต อีไลซ่า เซรั่มเจือจาง หนึ่งร้อย เท่า เติม หนึ่งร้อย ไมโครลิตรลงแต่ละหลุม บ่มอุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา สามสิบ นาที ล้างหลุม ห้า ครั้ง เติมเอนไซม์เลเบลรีเอเจนต์ หนึ่งร้อย ไมโครลิตร บ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ด องศา สามสิบ นาที ล้างหลุม ห้า ครั้ง เติมสารละลายพัฒนาสี A และ B อย่างละ ห้าสิบ ไมโครลิตรต่อหลุม วางในที่มืด สิบห้า นาที เติมสารหยุดปฏิกิริยาอย่างละ ห้าสิบ ไมโครลิตรต่อหลุม ใช้เครื่อง อีไลซ่าวัดการดูดกลืนแสงที่ค่า โอ ดี สี่ร้อยห้าสิบ นาโนเมตร หรือ หกร้อยยี่สิบ นาโนเมตร Statistical Analysis ข้อมูลทั้งหมดได้รับการวิเคราะห์และสร้างกราฟโดยใช้ซอฟต์แวร์ GraphPad Prism หกจุดศูนย์ ค่า P ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถือว่ามีความสำคัญทางสถิติ
Results and Discussion หนึ่ง Selection of Infected Cells of seven H C O V เนื่องจาก SARS-CoV MERS-CoV และ SARS-CoV สอง มีความรุนแรงสูง เราจึงใช้ระบบ วี เอส วี ของไวรัสสายพันธุ์เทียม ที่แสดงออกโปรตีนเปลือกหุ้มของไวรัสที่ศึกษา เราได้ติดเชื้อ วี เอส วี Delta จี จี ด้วยพลาสมิดที่เข้ารหัสโปรตีนเปลือกหุ้มของโคโรนาไวรัส และเก็บสารละลายส่วนบนเพื่อให้ได้ไวรัสสายพันธุ์เทียม เราประเมินความสามารถในการเข้าสู่เซลล์ของไวรัสสายพันธุ์เทียมในเซลล์ชนิดต่างๆ คือ สองเก้าสาม ที เอ เอฟ เอช ยู เอช เจ็ด วี อี อาร์ โอ สองเก้าสาม ที อัลฟาสองหก เอ ห้าสี่เก้า บี เอช เค สองหนึ่ง สองเก้าสาม เอฟ ที เอช อี แอล เอ เอช อี พี จี สอง ซี เอฟ สอง ที เอช แอล แอล ซี เอ็ม เค สอง เอ็ม ดี บี เค เอ็ม ดี ซี เค เอ็ม อาร์ ซี ห้า และ เอ็น ไอ เอช เอช สาม ที สาม เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง และ เอ็น แอล หกสาม ซี โอ วี สามารถติดเชื้อในเซลล์ สองเก้าสาม ที เอ เอฟ เอช ยู เอช เจ็ด วี อี อาร์ โอ สองเก้าสาม ที สองเก้าสาม เอฟ ที สองเก้าสาม ที อัลฟาสองหก และ แอล แอล ซี เอ็ม เค สอง โดยที่ไตเตอร์สูงสุดพบในเซลล์ สองเก้าสาม ที เอ เอฟ เอ็น แอล หกสาม ซี โอ วี แสดงไตเตอร์ต่อเซลล์ สองเก้าสาม ที เอ เอฟ และ เอ็ม อี อาร์ เอส ซี โอ วี แสดงไตเตอร์ต่อเซลล์ เอช ยู เอช เจ็ด และ แอล แอล ซี เอ็ม เค สอง โดยมีไตเตอร์สูงกว่าในเซลล์ เอช ยู เอช เจ็ด โดยใช้อะมิโนเปปไทเดส เอ็น เป็นตัวรับ สองเก้า สองสองเก้า อี ซี โอ วี แสดงไตเตอร์ต่อเซลล์ เอช ยู เอช เจ็ด ไม่พบไตเตอร์การติดเชื้อของ เอช เค ยู หนึ่ง และ โอ ซี สี่สาม ในเซลล์ไลน์ใด ๆ ที่ทดสอบ นี่คือกราฟแสดงการติดเชื้อของไวรัสซูโดไทป์ของโคโรนาไวรัสทั้ง เจ็ด ชนิดใน สิบเจ็ด เซลล์ และอัตราส่วนของไวรัสซูโดไทป์ อาร์ แอล ยู ต่อการควบคุมเชิงลบ อาร์ แอล ยู ในการศึกษานี้ เราใช้เซลล์ไลน์ สองเก้าสาม ที เอ เอฟ สำหรับไวรัสสายพันธุ์เทียม รวมถึง เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง และ เอช ซี โอ วี เอ็น แอล หกสาม ที่สามารถติดเชื้อในเซลล์ได้ และใช้เซลล์ไลน์ เอช ยู เอช เจ็ด สำหรับ เอ็ม อี อาร์ เอส ซี โอ วี และ เอช ซี โอ วี สองสองเก้า อี ซึ่งเป็นเซลล์ไลน์ที่ไวต่อการติดเชื้อที่ได้ระบุไว้ เพื่อทำความเข้าใจพื้นฐานของไวรัสสายพันธุ์เทียมเพิ่มเติม เราได้ติดเชื้อ สองเก้าสาม ที ด้วย วี เอส วี โดยไม่มีการถ่ายทอดพลาสมิดที่แสดงออกโปรตีนเปลือกหุ้ม เก็บสารละลายส่วนบนเป็นตัวควบคุม วี เอส วี ที่ไม่มีเปลือกหุ้ม การไตเตรทได้ดำเนินการโดยใช้ทั้ง วี เอส วี ที่ไม่มีเปลือกหุ้มและไวรัสสายพันธุ์เทียม วี เอส วี ที่มีเปลือกหุ้ม ควบคู่กันในเซลล์ไลน์ที่ไวต่อการติดเชื้อ หน่วยแสงสัมพัทธ์ อาร์ แอล ยู ของไวรัสสายพันธุ์เทียมที่มีเปลือกหุ้มมีค่าอย่างน้อย หนึ่งร้อย เท่า ของ อาร์ แอล ยู ของ วี เอส วี ที่ไม่มีเปลือกหุ้มในไวรัสทุกตัวที่บรรจุสำเร็จ สำหรับไวรัสที่บรรจุไม่สำเร็จคือ โอ ซี สี่สาม และ เอช เค ยู หนึ่ง ค่า อาร์ แอล ยู ของไวรัสเหล่านั้นมีเพียง ยี่สิบเจ็ด และ สี่สิบห้า เท่าเมื่อเทียบกับตัวควบคุม
Serum Antibody Level Detection ความเข้มข้นที่มีผลต่อการทำงานของแอนติบอดีที่ทำให้เป็นกลาง ถูกกำหนดโดยการทำให้เป็นกลางของซีรัมสำหรับ เอช ซี โอ วี โอ ซี สี่สิบสาม และ ซี เอช โอ วี เอช เค ยู หนึ่ง ซึ่งไม่สามารถระบุเซลล์ไลน์ที่ไวต่อการติดเชื้อได้ แอนติบอดีที่จับกับไวรัสได้ถูกต้อง โดยใช้วิธีวัดเอลิซา ผลการตรวจวัดระดับแอนติบอดีสำหรับตัวอย่างซีรัม สองร้อย ตัวอย่างแสดงไว้ในตารางที่หนึ่ง ผลการทดลองแอนติบอดีที่จับกับเชื้อได้ตรวจพบ โดยใช้วิธีการวัดทางภูมิคุ้มกันวิทยาโดยเอนไซม์ เอส เอ อาร์ เอส หมายถึง กลุ่มอาการทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง เอ็ม อี อาร์ เอส หมายถึง กลุ่มอาการทางเดินหายใจตะวันออกกลาง ค่าคัตออฟสำหรับ เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี หนึ่ง เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง เอ็ม อี อาร์ เอส ซี โอ วี และ เอช ซี โอ วี สองร้อยยี่สิบเก้า อี ถูกกำหนดเป็น สามสิบ ในขณะที่ค่าคัตออฟสำหรับ เอช ซี โอ วี เอ็น แอล หกสิบสาม ถูกกำหนดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ในตัวอย่างซีรัมที่เก็บจากเขตปกครองตนเองกวางซีจวงในปี สองพันเก้า และ สองพันสิบ แอนติบอดีที่ทำให้เป็นกลางต่อ เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง และ เอ็ม อี อาร์ เอส ซี โอ วี ทั้งหมดเป็นลบ ในบรรดาตัวอย่างเหล่านี้ หกสิบสาม และ สามสิบสาม แสดงปฏิกิริยาการเป็นกลางกับ เอช ซี โอ วี เอ็น แอล หกสิบสาม และ เอช ซี โอ วี สองร้อยยี่สิบเก้า ตามลำดับ ตัวอย่างซีรัมที่เก็บในมณฑลฉางตงในปี สองพันยี่สิบสาม แอนติบอดีที่ทำให้เป็นกลางต่อ เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี และ เอ็ม อี อาร์ เอส ซี โอ วี เป็นลบ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่างแสดงปฏิกิริยาการทำให้เป็นกลางกับสายพันธุ์ ดี หกร้อยสิบสี่ จี บี เอ จุดห้า และ บี เอฟ จุดเจ็ด ตามลำดับ นอกจากนี้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่างแสดงปฏิกิริยาการจับ เอช ซี โอ วี โอ ซี สี่สิบสาม และ เอช ซี โอ วี เอช เค ยู หนึ่ง ตามลำดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตัวอย่างแสดงปฏิกิริยาการจับ เอช ซี โอ วี โอ ซี สี่ และ เอช ซี โอ วี เอช เค ยู หนึ่ง ตามลำดับ ค่าเฉลี่ยไตเตอร์แอนติบอดีที่ทำให้เป็นกลางต่อ เอช ซี โอ วี เอ็น แอล หกสิบสาม และ เอช ซี โอ วี สองร้อยยี่สิบเก้า อี ในตัวอย่างประชากรจากเขตการปกครองตนเองกวางซีจวง คือ สามร้อยเก้าสิบสาม และ แปดสิบสี่ ตามลำดับ ค่าเฉลี่ยไตเตอร์แอนติบอดีที่ทำให้เป็นกลางต่อสายพันธุ์ ดี หกร้อยสิบสี่ จี บี เอ จุดห้า และ บี เอฟ จุดเจ็ด เอช ซี โอ วี เอ็น แอล หกสิบสาม และ เอช ซี โอ วี สองร้อยยี่สิบเก้า อี ในตัวอย่างประชากรจากมณฑลซานตง คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ร้อยยี่สิบสี่ และ แปดสิบ ตามลำดับ
Discussion นะคะ เราใช้ไวรัสเทียมในการศึกษานี้ เนื่องจากมีความคล้ายคลึงกันทางโครงสร้าง โดยเฉพาะโปรตีน H เพื่อให้ไวรัสที่มีชีวิตสามารถลอกเลียนแบบกระบวนการติดเชื้อได้โดยไม่ต้องจำลอง ลักษณะนี้ช่วยลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางชีวภาพ การวิจัยด้านนี้ของเราและของคนอื่น แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่แข็งแกร่ง จากการทดลองไวรัสเทียมและไวรัสที่มีชีวิต ดังนั้นเราจึงเตรียมไวรัส เจ็ด ตัว โดยที่ ห้า ตัวแสดงการติดเชื้อในเซลล์ได้ และอีก สอง ตัวไม่แสดงไตเตอร์ต่อเซลล์ การศึกษานี้ยังมีข้อจำกัดหลายประการ เช่น การสร้างสูโดไวรัสสำหรับ เอช ซี โอ วี โอ สี่สี่สาม และ เอช ซี โอ วี เอช เค ยู หนึ่ง ไม่ประสบความสำเร็จ เราจึงใช้เฉพาะวิธี ELISA เพื่อตรวจหาแอนติบอดีในซีรัม ซึ่งอาจนำไปสู่ความแตกต่างบางประการเมื่อเทียบวิธีการทำให้เป็นกลางของซูโดไวรัสค่ะ